ชัยชนะอย่างเดียวมันไม่ได้บทเรียนที่ดีพอ ผมว่าก้าวไกลวันนี้ได้บทเรียนที่ดี คือบทเรียนของการรู้สึกว่าเหมือนจะชนะแล้วมันไม่ได้ ซึ่งผมรู้สึกบทเรียนตรงนี้เป็นบทเรียนที่มีคุณค่ามากต่อการเลือกตั้งครั้งใหม่ และจนถึงการฟอร์มครม.ถ้าจะเป็นไปได้ ผมรู้สึกว่าตรงนี้คือสิ่งที่เป็น คือการโบยตีเนี่ยบางทีมันทำให้เรา ทำให้แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งผมรู้สึกตรงนี้ก้าวไกลอ่ะควรไม่ควรมีอะไรเสียใจเลยในสำหรับผมนะผมรู้สึกไม่มีอะไรน่าเสียใจ ใครจะไปคิด คือผมว่าก้าวไกลเนี่ยคือปรากฏการณ์ที่บอกความเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่สูงมากกับการเลือกตั้งครั้งนี้ เงินดิจิตอล 10,000 บาท ผมเชื่อว่าเป็นอาวุธลับอาวุธสำคัญที่สำคัญที่สุดของพรรคเพื่อไทยที่คิดว่าสิ่งเหล่านี้จะนำมาสู่ชัยชนะ แต่คิดดูว่าถ้าก้าวไกลได้เฉพาะคนกรุงเทพหรือชนชั้นกลาง เราจะตอบได้ว่าอ๋อเขาไม่ต้องการเงินเหล่านี้ แต่ถ้าวันนี้ก้าวไกลกวาดปาร์ตี้ลิสต์ไปทั่วประเทศมีคนยากคนจนจำนวนมากปฏิเสธเงินก้อนนี้แล้วเลือกเพราะการปรับโครงสร้าง ผมรู้สึกว่านี่คือมิติใหม่และก้าวที่สำคัญ ปรากฏการณ์ที่สองที่ผมว่าก้าวไกลได้สร้างไว้ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการที่สามารถใช้นโยบายโดยไม่ใช้เงิน ผมจำได้ว่าตอนผม ช่วงก่อนเลือกตั้งเวลาวิเคราะห์การเมือง แม้แต่โพลที่ออกมาว่าก้าวไกลจะชนะ แต่ผอ.สำนักวิจัยเวลาวิเคราะห์ในนั้นเขายังไม่เชื่อโพลตัวเองเพราะว่า ผมก็ไม่เชื่อเพราะผมเชื่อว่าจะโดนกระสุนยิงตกในวันสุดท้ายเหมือนที่ก้าวไกลเจอประจำถ้าจำได้ว่า ผมจำได้ว่าทางก้าวไกลทางคุณธนาธรก็เคยเชื่อมั่นว่าพัทยามีโอกาสแน่ๆเพราะว่าไปปั๊บคะแนนดีมากพอสุดท้ายแล้วอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ขยับได้ขยับวันสุดท้ายตึ๊กตัวเลขเปลี่ยนเลย ฉะนั้นทุกคนเชื่อว่าจะโดนยิงตกในวินาทีสุดท้ายแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่โดน ผมรู้สึกว่านี่คือปรากฏการณ์ที่เป็นคุณ กับสังคมไทยสังคมการเมืองไทยแล้วรู้ผมเชื่อว่าทาง ชัยชนะของก้าวไกลครั้งนี้มันจะทำให้หลายคนเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยการเมืองไทยไม่ใช้เงินก็สามารถเข้ามาได้บางทีอาจจะมีพรรคการเมืองใหม่ๆขึ้นมาก็สนุกดีนะฮะมันต้องมีพรรคการเมืองอื่นๆที่แข่งขันในแบบนี้นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยหลายคนเคยคิดและฝันไว้ตอนเป็นนักศึกษา เขาเคยคิดฝันว่าการเมืองมันควรจะมาแบบนี้ได้แล้วก็ผมว่าวันนี้ <coughs> ที่ก้าวไกลทำสำเร็จขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ มันไม่มีอะไรที่โคตรต้องเสียใจเลยแต่เพียงว่าแล้วก็ความที่ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลคราวนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ วันหนึ่งอาจจะมาขอบคุณอีกครั้งนึงก็ได้ว่าขอบคุณที่ไม่ได้ในครั้งนี้ผมว่าวันนี้รัฐบาลทำงานยากเพราะว่าคนในกรุงเทพเนี่ยเดินไป2คนเนี่ย1คนเลือกก้าวไกลอ่ะ ฉะนั้น คนในกระทรวงทั้งหลายเนี่ยผมว่าก้าวไกลข้อมูลเยอะมากไม่ต้องห่วงเลย คนในกระทรวงทั้งหลายเนี่ยเลือกทางนี้เยอะมากฉะนั้นเวลาการทำงานเนี่ยข้อมูลต่างๆจะหลุดมาทางก้าวไกลอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้คอยดูแล้วกันข้อมูลจะเพียบ